สวัสดีครับทุกคนครับก็อยู่กับช่องเดิมนะครับ ผมว่าจะมาเล่นเกมอันนี้นะครับ ที่โหลดมาใหม่นะ มาเริ่มเล่นกันเลย อู้เงินที่เพิ่งได้มาในธนาคารแปดร้อยบาท มาซื้อไข่ในตอนนี้ อืม เจ้านายให้ผมซื้ออะไรงั้นเหรอ เจ้านายบอกให้ซื้อของสักอย่างนะ ไปเลย วันที่เจ็ด มีนาคม โอ้เราอยู่ไหนวะ ทำไมมาอยู่กลางนี่ คิดไปไปที่บ้านนี้เลย ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอด อี พี หนึ่ง อืม อือหืออือหือ ได้สองพันบาทก่อนเลย วันที่แปดมีนาคม วันที่แปดมีนาคม ตอนนี้กำลังกำลังจะหกโมง นี่ก็จะเริ่มอยู่ได้นะครับ โอ้ความอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ มาแล้วมาแล้ว บังกระสุนให้เพื่อนเหรอ ใจดีจังเลย เจ้านายไม่ให้ผมออกไปด้วยสวยเลย อุ้ยเผยยิงซอมบี้มา ฮัลโหลใครโทรมา แล้ว เสียงโทรมาแต่ไม่ตอบ เออใครโทรมาใครโทรมา ตายได้สักที ได้ค่าจ้างจากเจ้านายตั้งหนึ่งพันน่ะ เงินมีอยู่หกพันละเลือกซื้ออะไร ใช้เหรียญซื้อนั่นแหละอ่าเหรียญหมด โถเอ้ยต้องใช้เงินอย่างแล้ว ตะ อาวุธข้ามีนิดเดียว ข้าไม่ควรสู้เลย อุ้ยเออออก วันที่ข้ามามาก่อน ตอน ประตูทองพัก โอ้นะประตูพักสีอะไรตอนไหนนะ หกโมงเหมือนเดิม ต้องการซอมบี้มาเยอะกว่านี้ อันตรายร้ายแรงกว่านี้ด้วย เฮ้ยอย่าคาแต่ดูกล้อง โอ้ที่นาย เกือบตาย ค่าจ้างจากตานาอีกหนึ่งพันเหมือนเดิม ผม อยู่ในโลกนี้มาหลายวัน ในการแต่งตัวใหม่ วันที่สิบ ก็รู้อยู่แล้วประเด็น เกมเฉยๆนะ ไม่ต้องดราม่านะ ผมมีเกาะอย่างแน่นหนา เตรียมพบกับ ตั้งวอตั้งวอ เป็นไงครับ เดี๋ยวพัง เดี๋ยวพัง ยังไม่พัง ยา กระเด็นแม่งเลย เกือบตาย มียาให้ผสมไหมนะ หืมเกินทรมานไปช้าๆไม่มียาให้ผสม เอาวิ่งเร็วด้วยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เงยยา นี้อยู่ ปัดไต่ วันที่สิบเอ็ด ไนเอ็ดนะมันอ่านวันไนนะ วันเดย์สิบเอ็ดโอ้ อย่าด่ามา ดู ตัวซิมดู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  Among Us ที่จริงนี่คือตัว Among Us แหละมันแต่มันมีเกาะก็เลยชอบมัน ที่จริงเกาะมันใกล้พังแล้วมันมีรอยต่อสู้สีส้มๆเนี่ย ล้มไปดิ Fuck, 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 fuck. นั่งย่อขอบุญนั่นเหรอ นั่งย่อขอบุญนั่นไม่ให้ก็ อืมพันหกเลย ว่าตายก่อน ในวันที่สิบเอ็ด ที่ใช้เวลาอยู่ได้
แหงคอเราอะ ไปที่ตัวซะ
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อืมบออายอบายไม่เอก